ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจาก สองสาม วันที่ผ่านมาในหลายพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามได้มีฝนตกลงมาสร้างความชุ่มชื่นให้กับพื้นดินส่งผลให้สัตว์และแมลงต่างๆที่หลบซ่อนใต้พื้นดินออกมาเล่นไฟและออกมาหากินในตอนกลางคืนจึงส่งผลดีต่อชาวบ้านหลายครอบครัวต่างก็พากันนำเอาหลอดไฟซึ่งเป็นสีม่วงหรือชาวบ้านหลายรายเรียกว่าสีน้ำทะเลออกไปติดไว้ตามทุ่งนาคนละ สองสาม จุดเพื่อดักจับแมลงต่างๆที่ออกมาเล่นไฟในตอนกลางคืนส่วนหนึ่งก็เก็บไว้รับประทานและก็แบ่งจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวอย่างเช่นชาวบ้านขี้เหล็กตำบลขวาวใหญ่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามรายนี้บอกว่าอุปกรณ์ในการล่อแมลงก็จะมีหลอดไฟสองหลอดโดยหลอดหนึ่งนั้นก็จะติดตั้งไว้ที่สูงเพื่อล่อแมลงที่อยู่ไกลๆเข้ามาส่วนหลอดด้านล่างจะล่อแมลงให้บินตกลงมาใส่ถังกระมังที่รองรับด้านล่างที่ใส่น้ำไว้ครึ่งถังหรือว่าล่อแมลงมาชนกับแผ่นสังกะสีที่กางขึงมัดติดกับฐานพอแมลงบินมาชนก็จะร่วงลงใส่ถังกระมังด้านล่างจากนั้นจะนำตะแกรงมาคัดกรองเลือกเอาเฉพาะแมลงที่ทานได้เท่านั้นสำหรับแมลงที่ได้จำนวนมากในช่วงนี้ก็คือแมงกินูนจิ้งหรีดเป็นต้นโดยในแต่ละคืนชาวบ้านบางคนก็สามารถดักล่อแมลงได้หลายกิโลกรัมโดยเฉพาะในช่วงฝนตกใหม่ๆสลับกับอากาศที่ร้อนอบอ้าวก็จะสามารถจับแมลงได้เป็นจำนวนมากซึ่งแมลงที่ล่อมาได้ชาวบ้านก็จะนิยมนำไปต้มให้สุกก่อนนำไปคั่วเกลือไว้รับประทานในครอบครัวลดรายจ่ายได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ